มาแล้วจ้า
อุ้ยมิวสิกกระเป๋าใหม่เหรอ
ใช่จ้ะใหม่เพื่อน
เลิศแมนตันมากขอดูหน่อยนะ
ได้เลยเดี๋ยวช่วยแกะนะนี่ อุ้ยอันซีนได้ทำอะไรคนเดียวตรงนี้อ่ะ
ทำกันบ้านไง
อุ้ยเรามีของจะมาอวดด้วยแหละโทรศัพท์ใหม่เราสวยป้าเรามีของแกด้วยเพื่อนแป๊บนึงนะ นี่โทรศัพท์ใหม่แก
อุ้ยขอบคุณนะ
เล่นเกมกัน
โอ้ยโทรศัพท์ใหม่เหรอ ขอเล่นด้วยดิ
ไม่เล่นหรอกแกบ้านจนอะถ้าพังขึ้นมาแกก็ไม่มีปัญญาซ่อมหรอก
จริง คนจนไม่มีสิทธิ์เล่นกับพวกเราอ่ะ
ออกไปเลยนะออกไปออกไป
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เจ้าเอ๋ยอย่าละเลยการกระทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เพื่อนสุขสบายอย่างนี้ พวกเธอ พวกเธออยู่ชุมนุมนาฏศิลป์กันใช่ไหมจ๊ะ ถ้าฉันอยากจะเข้าบ้านต้องทำยังไงบ้าง อย่างแกนะจะรำ
ไปไว้ผมให้ยาวก่อนดีปะ กลับไปรำที่บ้านนอกนู่น
อุ้ยเป็นขี้เหม็นมาก
ไปให้ตองดีกว่า
ตองวันนี้การบ้านเยอะเนาะ
อะไรเนี่ย ของใครเนี่ยทำไมมาวางอยู่บนโต๊ะเขา
นี่มันลายมือมินนี่
มิ้นไหนอ่ะ
ก็มินนั่นไงที่ไม่มีเพื่อนคบแล้วก็เป็นทอมอ่ะ
อีพวกผิดเพศสกปรกมาชอบเขาทำไมเนี่ย
จริงไม่รู้จะเป็นเพศพ่อหรือเพศแม่ก็ไม่รู้
อืม ออกไปเลยนะ พวกวิปริต
ทุกคนปีนี้โรงเรียนเรามีแข่งเศรษฐศาสตร์มีใครอยากเป็นตัวแทนไปแข่งไหม
โยเก่งเศรษฐศาสตร์หนีไปดิ
ไม่เอาอ่ะ ช่วงนี้งานเยอะกลัวแข่งไม่ชนะด้วย
งั้นเราขอไปแข่งได้ไหมอ่ะ เราอยากเขียนเกียรติบัตร
โอเค งั้นเป็นปีใหม่เนาะ เดี๋ยวเราไปบอกครูให้
ก็ได้เหลือแค่คนเดียว
มีปัญญารู้ให้มันยืนไปก็ถ่าย
เฮ้ยนี่เห็นกันยังไอที่ประกาศรายชื่ออะแข่งเศรษฐศาสตร์เมื่อเดือนที่แล้วที่พี่ใหม่ลงแข่งอะสรุปแพ้จ้ะไม่มีรายชื่อนะ
สรุปคือเบนไม่ได้เป็นอะไร แค่มันไม่ชนะนะ
ใช่จ้ะ
ตลก
โง่แล้วมันจะไปแข่งทำไมหนูจะเกียรติบัตร
หน้าตาโง่และทำตัวโง่อีกจริงยังไม่กล้าไปแข่งเลยค่ะ
อันนี้คืออายคนเวอร์
อุ้ย
มาแล้ว
มาแล้วเหรอเป็นไง พาห้องไปเสียชื่อเสียงหมดค่ะ
เขาบนหัวตัดออกบ้างนะ
คือถ้ารู้ว่าโง่แบบนี้ก็ไม่ควรแข่งบ้าง
อย่าร้องไห้นะ
เพราะนี่แหละไม่มีเพื่อนคบไปเลยไปนั่งที่ปาเหม็นที่หน้า
ไปไป
อุ้ยเสียห้อง พี่มาอะไรอ่ะ ใจเย็นเป็นอะไร
อะไรขึ้นทำไมเสียงดังกันล่ะ
ร้องไห้ทำไมลูก
เพื่อนจะกระโดดลงไปหรอ
ไม่รู้
พี่ใหม่
เป็นอะไรนะค่อยๆ
เกิดอะไรขึ้นมีอะไรคุยกับครูก่อน
เนี่ย
หนูไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราช่วยกันแก้ปัญหานะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวครูจัดโครงการอบรมเพื่อนคิดว่าการบูลลี่มันควรทำไหมคะ ไม่ควรทำเนาะจริงๆครูเจอกรณีหนึ่งด้วยคือเพื่อนของเราคนหนึ่งในห้องเนี่ยถูกบูลลี่จนเพื่อนคิดอยากจะฆ่าตัวตายเลยนะ การที่เราทำแบบเนี้ยถ้าเพื่อนตายไปจริงๆอ่ะ หนูเสียใจไหม เสียใจเนาะดังนั้นการพูดของเราเพียงหนึ่งคำอาจจะทำให้เพื่อนเนี่ยกระทบกระเทือนอาจจะเกิดเรื่องใหญ่กว่าที่เราคาดถึงก็ได้เนาะดังนั้นเราควรระมัดระวังคำพูดของเรานะคะ จริงๆแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งเนาะอย่างที่ครูบอกแล้วดังนั้นเรามาช่วยกันทำโครงการนี้ไหมที่จริงอาจจะมีหลายๆคนที่ครูไม่ได้ไปพบเจอเขาแต่เขากำลังโดนบูลลี่อยู่ก็ได้ดังนั้นเรามาช่วยกันเนาะห้องแปดเราช่วยกันสร้างสื่อเพื่อที่จะหยุดการบูลลี่นี้ในโรงเรียนเราหนูสนใจไหมลูก ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เอาไม่ร้องแล้วนะ ต้องขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อน
ขอโทษนะขอโทษอย่าโดนนะ
โอเคงั้นเอาอย่างนี้ไหมเพื่อนๆงั้นเรามาทำโครงงานกันดีกว่าแบบที่คุณนี่บอกว่าจะทำเป็นพวกแบบโปสเตอร์แล้วก็เพจให้ข้อมูลความรู้เพราะขนาดแบบปีใหม่โดนอ่ะเขายังเสียใจขนาดนี้เลยแล้วมันยังมีคนบนโลกอีกเยอะมากแบบที่โดนบูลลี่งั้นเรามาทำสื่อให้ความรู้พวกเขาดีกว่า โอเคไหม